อืม อะไรกัน
เอาละ ตอนนี้ถึงตาของเจ้าแล้ว มาตรงนี้ทีละคน คนแรก ข้าจะเริ่มจากซวนหยานว่านเทียน
แค่ตัวเจ้าเพียงลำพังหรอ ถามกระบี่ในมือข้าก่อนว่าเห็นดีเห็นงามด้วยหรือไม่ เจ้ากล้าดียังไงที่หยิ่งผยองยังกับเป็นเทพเจ้า ริอาจมาหลอกลวงผู้คนมากมาย อะไรกัน เป็นไปได้ยังไง นี่คือศาสตราวุธอันดับหนึ่งของ10อันดับศาสตราวุธระดับลมปราณทรราชบนทวีปลมปราณฟ้าเลยนะ พลังลมปราณของข้าถูกกดเอาไว้ ด้ายสีแดงนี่คืออะไร อะไรกัน ด้ายสีแดงนี่โปร่งแสงสัมผัสไม่ได้ ด้ายสีแดงนี่สามารถแผดเผาวิญญาณของข้าได้จริงๆ เจ้าเป็นใครกันแน่ นางคืออาจารย์ของข้า อาจารย์งั้นเหรอ ถูกต้อง แม้ว่าข่าวลือเกี่ยวกับตัวเทียนเป็นเรื่องโกหก แต่เรื่องอาจารย์ของข้าที่เป็นถึงผู้เยี่ยมยุทธลมปราณเทพเจ้าเป็นความจริง ลมปราณเทพเจ้าหรอ เช่นนั้นลมปราณเทพเจ้ามีอยู่จริงๆ
ลมปราณเทพเจ้า
นี่เป็นเรื่องฉุกเฉิน ด้วยนิสัยที่แข็งกร้าวของหยุนเช่อ ข้าเป็นห่วงว่าแดนศักดิ์สิทธิ์ทั้งสี่จะถูกทำลาย
ข้าอยากรู้ว่าไอ้กระบี่อัปลักษณ์มีความพิเศษอะไรที่ทำให้ตระกูลของเจ้าอวดดีนัก ดวงวิญญาณของปีศาจบนกระบี่เล่มนี้อ่อนแอเกินไป เพราะว่ามันถูกกำราบมาหลายพันปี ข้าไม่ได้มีความสนใจในกระบี่อัปลักษณ์เล่มนี้
หืม วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี 3 จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ